สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการต่อวงจรลอจิกและตารางความจริงค่ะ
A เป็น0 B เป็น0 C เป็น1
ไฟก็จะติดนะคะ
ไฟก็จะติดเท่ากับ1นะครับ ต่อมา A เป็น0 B เป็น1 C เป็น0 ไฟก็จะไม่ติดเท่ากับ0นะครับ A เป็น0 B เป็น1 C เป็น1 ไฟก็จะติดเท่ากับ1นะครับ A เป็น1 B เป็น0 C เป็น0 Y เท่ากับ0ไฟก็จะไม่ติดนะครับ A เป็น1 B เป็น0 C เป็น1 Y เท่ากับ1ไฟก็จะติดนะครับ A เป็น1 B เป็น1 C เป็น0 Y เท่ากับ1ไฟก็จะติดครับ A เป็น1 B เป็น1 C เป็น0 Y เป็น1
ขอโทษค่ะ พูดผิด
ขอโทษครับ C เป็น1 Y ก็เท่ากับ0ไฟก็จะไม่ติดนะครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ